สวัสดีครับ โอ้มือนี้มาทอยดินนะนี่ขุดสระ หกบ่อแหละน้ำก็ได้ ทอยดินนะใส่โรงงานก่อนมือนี้ ทอยหมดแล้วขึ้นไปโรงงานหมดแล้วนี่ ดินก็ซุ่มแต่แท้ ขึ้นได้โบโบ้เนี่ยวะ อีเขียวจอมพลังนี่ ขึ้นพลมอนำพล ไปลุย เลิศเลิศเนตแล้วนี่ ขึ้นได้บ่มอนะ เอา เอา ไอ้ อ่า โอ้ได้เนาะ